สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นเจ้าของช่องนะไม่ใช่อีนั่นนะคะ
จ้า ไม่เราเป็นคนอัดคลิปไงเพราะว่าช่วงนี้จะเราจะเป็นคนอัดนะคะเพราะว่าตะวันนะครับมันไม่อัดไม่ค่อยดีเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยให้เราอัดแทนนะคะ
ใช่
ก็เลยให้เราอัดแทนแล้ว
พยายามเราจะไม่เลือกแบบทะเลทราย
ใช่แบบทะเลทรายนะคะแต่งตัวเหมือนกันนะคะไอ้แบบได้เหมือนกันนะนี่ ตะวันไปแอบนะคะเพราะว่าตะวันเล่นไก่นะคะทุกคน
ไก่บ้านห้องนี้
ตะวันมันอยู่ด้านบนนี้อีกแล้ว ตะวันเดินไปหามันทำไม โอ้ยตะวันลากมาทำไมมันยังไม่ทันตั้งหลักเลย
ไม่ช่วยเราอะอย่าไปช่วยมันมันไร้ประโยชน์
มัน ลืมซื้อน้ำ ไม่มีน้ำกิน
มันมาเต็มเลยอะโอ้ยดูการลากของนางนะคะนี่มึงลากเบาๆอีกมันร้อนมันร้อนทะเลทรายนะมึงมีดอกร้อนตูด
มึงไม่ต้องเดินไปไหนเลยมันอยู่ตรงนี้ เน็ตไม่ดีว่ะ
เกือบตก หนีท่าเดียวคือท่านี้
มันมาแล้ว
ไม่ใช่เวลามันน่าดีดอกไม่ใช่จะตกว้าย
รับบทเป็นตากล้องค่ะถ่ายนางนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอาอีสหาย
นี่ไงหันหน้ามาดิ นี่ค่ะตากล้องเราจะถ่ายแบบ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์อย่ารอเล่นค่ะ
มันก็
มาแล้ว ตกใจได้ความกระดูกเลยจำสแกอีห่ามันแอบอะไรตรงนั้นอ่ะ
มัน มันมาจากไหนวะตอน
มันกูเดินมาจากแม่งลงมาจากตรงเนี้ยมันลงมาจากสะพานนั้นอ่ะอีดอกกูตกใจกับสะพานนี่แหละแม่ง กูเดินบ้องเดินขึ้นสะพาน
แม่ เดินมาจากไหนอะ
อีเมล อีเมลต้องการอะไรทำอะไร
Easy!